เดินทางไปอเมริกากันค่ะทุกคน อ่ามาแล้วค่ะ มีคนมารอแล้ว ตอนนี้ก็คือพาสปอร์ตหายทุกคนอยากจะร้องไห้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบแท็บแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ เราจะเดินทางไปอเมริกากันค่ะทุกคน ซึ่งจะให้ดูกระเป๋าก็คือเยอะมาก และทริปนี้นะคะมียูทูบเบอร์หน้าใหม่แล้วนะคะ พี่วินนะ ที่ช่อง
ยังไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวจะใส่ชื่อช่องไว้ตรงนี้ถ้าเกิดนางคิดออกแล้วนะคะอ่ะเริ่มแรกนะคะ แท็บก็ได้ทำการไปตรวจโควิดแบบ Fit to Fly มาเมื่อวันก่อนนะคะ เพราะผลมันใช้แค่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้น เราก็เลยต้องตรวจก่อนบินเลยนะจ๊ะ ไปทริปนี้กระเป๋าก็ประมาณแบบคนละ สอง ใบใหญ่เลยนะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินค่ะ
จะไม่ได้เห็นผมเลยใน Tabbii.K อีกเดือนหนึ่ง ทุกอย่างให้เธอแล้ว แล้วก็เธอทิ้งฉันไปเที่ยวอเมริกาเลย
โอ้ I love you นะ
Love you too.
ตอนนี้ก็คือถึงสุวรรณภูมิแล้วนะคะ เราอาจจะแบบไม่ได้ถอดแมสออกมาคุยกับคุณผู้ชมเยอะนะ เพราะว่าคือแท็บเองก็ต้องปกป้องตัวเองนะคะ ก็คือกลัวมากเหมือนกันนะคะ ซึ่งสนามบินตอนนี้ก็คือร้างสุดๆ ถึงจุดที่เช็คอินแล้วนะคะ ซึ่งแถว ยาวมาก ซึ่งการมาเที่ยวครั้งนี้นะคะ เราก็ไม่ลืมที่จะพกนี่จ้า ที่หนึ่งตัวดีตัวเดิมนะคะ ก็คือ Touch Lab นะคะ ตัวนี้เป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผสมคามะคาเมะนะคะ แล้วก็วิตามิน อี กับ argan oil ช่วยให้มือแบบนุ่มมาก ๆ เลยนะคะ ตัวนี้ดีสุดๆเนาะต้องไปจัดแล้วนะคะ ตอนนี้ของเริ่มเข้าแล้วนะคะ สั่งได้เลยจ้า ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้ ตอนนี้นะคะ เราก็เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คนแน่นมาก แน่นแบบหาอะไรมากั้นไม่ได้เลย เต็มมากๆนะคะลี้ภัยกันหมดแล้ว อ่ะตอนนี้นะคะก็คือเข้ามาแล้วจ้า สุวรรณภูมิเปลี่ยนไปก็คือไม่มีอะไรช้อปปิ้งเลย ไม่มีหมดแล้ว หายหมดเกลี้ยง เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องบินกัน แล้วก็ไปเปลี่ยนเครื่องบินที่นาริตะนะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆมาฉีดวัคซีนกันจ้า ก่อนขึ้นเครื่องนะคะ เราก็จะกินข้าวกันก่อนนะคะ ที่ Miracle Lounge นะคะ ซึ่งอาหารก็เยอะมาก มาดูกันว่าเราจะกินอะไรกันคะ อาหารก็จะมีประมาณนี้นะคะ เออ ตอนนี้นะคะก็คือถึงแล้วค่ะที่สนามบินซานฟรานซิสโกนะคะ แต่ว่าให้ดูหน้า ข้างนี้คิ้วหายไปแล้วจ้ะ ข้างนี้คิ้วยังเต็มอยู่เลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปผ่าน immigration กันค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเอารถกันนะคะ รถเนี่ยจะอยู่ห่างจากสนามบินประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ จริงๆ สามารถจองรถได้ที่สนามบินด้วยเพราะว่าปกติเราจะจองรถที่สนามบินไปเลยเนาะแล้วก็ขับเข้าตัวเมืองแต่ว่าเนื่องด้วยราคานะคะ รอบนี้เช็คมาราคาถูกกว่ากันเยอะ ก็เลยยอมนั่งแบบ Uber ไปในไปในเมืองนิดนึงเพื่อไปเอารถจ้าฮัลโหลถึงแล้วนะคะซานฟรานซิสโกทุกคนตอนออกมาเขาก็จะมีให้กรอกนู่นกรอกนี่นิดนึงแล้วเขาแจกนี่จ้ะโควิด test แบบอย่างดี ไม่ใช่อันเดียวนะทุกคนสองอันนะคะ เพื่อให้เราไป test ที่บ้านอีกแบบ วันนี้หนึ่งรอบแล้วก็วันมะรืนอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งแบบดูดิ ให้อย่างดีนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเอารถกันนะคะ แล้วก็พาไปดูบ้านที่เราอยู่กันค่ะ ได้แล้วนะคะ รถของเราในตอนนี้นะจ๊ะ ก็คือคันนี้เลยทุกคน รถคันนี้เราจะใช้อยู่ประมาณเกือบสองอาทิตย์ได้สองอาทิตย์เลยแหละ เออ แล้วพี่วินจะเป็นคนขับนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณนุ่นนบรักก็กำลังจะไปเจอกันแล้วจ้า โอเค เดี๋ยวเราขึ้นรถก่อนแล้วเอาของไปเก็บที่บ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวไปฉีดวัคซีนกันจ้าอ่ามาแล้วค่ะ มีคนมารอแล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
นี่นะจ๊ะก็คือบ้านที่เราอยู่กันในวันนี้นะคะ ซึ่งจองมาผ่าน Airbnb
ใหญ่มากค่ะ งงค่ะ
มีห้องกินข้าวนะคะ
สามเดือนห้องแค่นี้
รับแขก <laughs>
ใหญ่กว่าบ้านกูที่ไทยอีก
ดูห้องครัวเดี๋ยวจะมาทำครัวกินกันโอ้โหห้องครัวก็คืออลังการมาก นี่ก็คือห้องนอนหนึ่งห้องแรกนะคะแล้วก็ห้องน้ำ
ใครต้องทำ
แล้วก็อันนี้เป็น master bedroom นะคะ
กูแค่เอาของเข้ามาแปรงฟันเฉย
สวอปไปค่ะ ก่อนอยู่กับเพื่อน ลึกจนมือเจ็บอะ
ลึกอีก
โอ๊ย
ลึกอีก
ลึกลงหรือลึกขึ้น
ลึก ลึกกลางกลาง
อ๋อ
มือ ไม่ มันต้องอย่างนี้ มันต้องตรงตรงมุมนี้ ไม่ได้เข้าไปไหนเลยเนี่ย
มึงมันเจ็บแล้ว ถึงแล้วมึงน้ำตาไหลละ
อ่ะถอดมา
จ้าหนึ่ง
เออเข้าไป เออ หนึ่ง สอง สาม
สรุปติดจ้ะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าขึ้นหรือเปล่านะ
สิบห้านาทีค่ะ โอเค สาว ตอนนี้ก็คือพาสปอร์ตหายทุกคนอยากจะร้องไห้
บูด
คือหายได้ยังไงไปมาทั่วโลกไม่มีหาย นี่จะมาหายเพราะว่ามาซานฟรานไม่ได้
ได้เพราะมันหายไปแล้ว
งงมากคือแบบหายได้ยังไง เดินหารอบ terminal ชั้นสองชั้นสามหมดแล้ว แต่ก็คือไม่มีนะคะจะไปหาที่เราเช่ารถมาเมื่อกี้อีกทีหนึ่งว่าแบบได้ไหมหาเจอไหมเนาะ
ได้คุณหาแล้ว
อะไรวะเจอแล้วอะเจอพาสปอร์ตแล้ว
ที่เท้าของคุณเนี่ย
เฮ้
ก็เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันต้องอยู่เนี่ยแหละผมก็หาในรถหาเสร็จปุ๊บไปหาฝั่งคุณแล้วผมก็เจอ
ย
ก็ตรงนี้ก็มาดูหมดแล้วนะทำไมเจอได้ไงอะ
คุณน่ะคุณน่ะเรียกผมว่าผู้มีพระคุณเดี๋ยวนี้
ผู้มีพระคุณบอกหน่อย
เจอตรงที่เท้าคุณนี่แหละครับแต่ว่านี่คุณต้องเลี้ยงอาหารผมสองมื้อนะ
เอามื้อเดียวละกันอะมื้อเนี้ยเดี๋ยวมื้อนี้เลี้ยง
เอ อได้กินฟรีได้กินฟรี
สรุปเหตุการณ์นะคะก็คือเราไปเอารถมาใช่ไหมแล้วเราก็เข้าบ้านพาเพื่อนๆดูบ้านเสร็จปุ๊บเราจะเปลี่ยนกระเป๋าเพื่อจะเดินไปฉีดวัคซีนกันค่ะซึ่งตอนแรกคุณนบนัดไว้ให้พรุ่งนี้แต่ดูไปดูมาเออมัน walk in ฉีดได้เลยก็กะว่าแบบเออจะฉีดเปิดกระเป๋ามากำลังจะเปลี่ยนกระเป๋าเป็นอีกใบหนึ่งพาสปอร์ตหายจ้ะพาสปอร์ตอยู่ไหนคือแบบหาก็แล้วในบ้านก็แล้วหาในรถก็แล้วไปหาที่ airport เดินดูตามถังขยะเดินถามแบบพนักงานทำความสะอาดเดินไปเคาะรถตำรวจกับคุณนบลักอะฟังนะนบ
ปังค่ะ
ตำรวจทุกคนก็วอหากันให้วุ่นสุดท้ายคุณวีนเจออยู่ในรถปังไหม
ขำ
ก็คือตกอยู่ในซอกตรงนี้ความโกะของ Tabbii.K ก็คือยืนหนึ่งตลอดค่ะอ่ะโอเคตอนนี้เราก็เปลี่ยนแผนแล้วนะคะจะเป็นฉีดพรุ่งนี้ตอน สิบเอ็ดโมงงั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนิดๆหน่อยๆแล้วก็เข้าบ้านกันจ้าเดี๋ยวพาไปกินข้าวกัน มีแฟนคลับหลายคนบอกว่าเมื่อไหร่จะถ่ายกับคุณนบลักสักทีได้ถ่ายแล้วจ้าเห็นคุณนบอีกเดือนครึ่งอยู่กับฉันเกือบสองเดือนเนาะมึง <laughs> เออ
แต่กูอ่ะอยู่อเมริกาเกือบห้าเดือนเลยนะตอนจบคลิปกับมึงอ่ะ
เมนูก็จะมีประมาณนี้นะคะแต่ว่าเราจะใส่แค่แบบนิดนึงเพราะเดี๋ยวอ้วน
มาอเมริกาอะไรกูอ้วนอ้วนอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีความอ้วน
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ้วนอยู่แล้วถ้าไม่กินอามารี
อ่ะอ่ะ
high fiber อ้วน
เออ อืมอร่อยมาก อันนี้คือเทียบสั่งนะคะคือน่ากินสุดๆปังมาก
ปังเหรอ เพราะว่าเมื่อกี้มีคนใส่หัวกับซอสถั่วเหลือง เมื่อกี้มีคนใส่หัวกับโชยุ
ไม่อร่อย
อย่างเงี้ย อืม
ให้ดูหน้า อันนี้ก็คือ makeup ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ
ให้ดูหน้า อันนี้ก็คง makeup ตั้งแต่เกิดนะคะ
makeup no makeup ไปกินข้าวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเข้าบ้านกันละจ้า วันนี้นะคะทุกคนตอนนี้ก็คือกำลังจะไปฉีดวัคซีนแล้ว แต่ด้วยเมื่อวานอะจอดรถผิดฝั่งก็เลยโดน ticket ไป ห้าสิบ เหรียญนะคะ ก็ประมาณแบบพันห้าร้อยกว่าบาทเนาะซึ่งวัคซีนที่เราจะไปฉีดนะคะ เป็นวัคซีนไฟเซอร์ ฉีดที่วอลมาร์ทนะคะ ใช่ไหมหรืออะไรวอลกรีนไม่ใช่วอลมาร์ทก็คือเหมือนแบบ
บอกกรีน
walk in เดินเข้าไปแล้วก็ฉีดได้เลยค่ะทุกคนก็คือง่ายมาก แต่เราอะจองคิวเอาไว้ เพราะว่ากันเหนียวเนาะคุณนุ่นบอกว่าเผื่อแบบวัคซีนหมดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจองไว้ก่อนเลย
ใช่ เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มเปิดให้กระตุ้นเข็มสามแล้วไง
เออ
ไฟเซอร์ก็จะขายด
ดูสิเขากระตุ้นเข็มสามแล้วบ้านเรายังแบบอะไรอยู่หนึ่งอ่ะโอเคเดี๋ยวไปฉีดวัคซีนกันค่ะ
ี
นี่ walk in เข้าไปฉีดได้เลยนะทุกคน
อืม
แต่ว่าเราจองมาไว้อะเพื่อกันเหนียวค่ะ
ใครที่อยากดูแบบละเอียดก็สามารถไปดูได้ที่คลิปนบลักนะคะเออขายของตัวเองว่ะช่องเดินเข้าไปสุดช่องในแล้วก็เลี้ยวขวาล่าสุดนบลักก็เป็นคนจัดแจงให้นะคะจองวัคซีนไฟเซอร์ให้เพื่อนเรียบร้อยแล้วอุปกรณ์ในการใช้นะคะเดี๋ยวเราจะใช้แค่พาสปอร์ตของแท็บกับใบจองเพราะว่าเราจองไว้เที่ยงสี่ห้าอันนี้เรามาก่อนเวลาด้วยนะคะ
จริง ต้องกราบ ใช่ ไปฉีดวัคซีนกันนะคะไป
ถามประวัติสุขภาพนิดหน่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีให้กรอกว่านอนมาพอไหมมีคันไหมแพ้อะไรบ้าง
โอเค ตอนนี้นะคะก็ได้วัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะของไฟเซอร์ ซึ่งเจ้าหน้าที่อ่ะคือน่ารักมากๆเลยอ่ะทุกคน หลังที่เรารับวัคซีนแล้วเราก็จะได้อันนี้ค่ะ เป็นใบนะคะ แล้วเขาก็จะนัดมาฉีดอีกรอบหนึ่งใน สาม อาทิตย์นะคะ เขาบอกเราว่าเมื่อครบ สอง อาทิตย์นะคะสำหรับโดสแรกของไฟเซอร์แล้วอะสามารถกันเดลต้าได้ถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ย้ำ แล้วถ้าได้ครบโดสสองนะคะ จะกันได้ถึงประมาณ เก้าสิบห้า เก้าสิบหกนี่แหละ ถ้าจำไม่ได้แน่นอนนะเออ
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่ ใช่ไหมคุณนพ
เก้าสิบสี่ค่ะ
เออ ก็คือเยี่ยมมากๆเลยนะคะ แล้วหลัง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ เราก็เที่ยวได้แบบปังๆเลยค่ะเพื่อนๆ แต่จริงๆอ่ะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับแท็บอะโอเคแล้ว เพราะว่าถือเป็นโดสที่สามนะคะ เนื่องจากแท็บฉีดซิโนแวคครบสองเข็มแล้ว ก็คือไม่ได้อะไรเลยไง จากซิโนแวคเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเข็มสามแล้ว แล้วเดี๋ยวรอเข็มสี่อีกนะจ๊ะ อ่ะโอเค หลังจากนี้นะคะ เราก็จะไปกินข้าวกัน ก็จะพาเพื่อนๆไปกินข้าวก่อนที่จะจบคลิปนะ เพราะว่าไม่งั้นก็จะไม่ตามคอนเซปต์ Tabbii.K เนาะ เพราะว่า Tabbii.K ก็คือจะต้องกินทุกที่จ้ะ อ่ะโอเคไปกินข้าวกันค่ะ อาหารที่เรากินกันวันนี้นะคะ ก็คือร้านเซนเพนินซูล่านะ ซึ่งเขาจะมีทั้งหน้านี้ให้เห็น แล้วก็หน้านี้ให้เห็นไม่มีรูปเลยจ้ะ ชิ้นค่อนข้างใหญ่นะคะ อือหือ
คือนบรักอะถือถ่ายใช่ไหม
แป้งเหนียว แต่ถ้าเทียบกับร้านที่ไทยนะคะ ที่แท็บเคยรีวิว ร้านฟุกหยวนอะฟุกหยวนนี่คืออร่อยกว่าเยอะ อืม ของโปรดสุดๆ มาถึงของโปรดแท็บนะคะ อันนี้ก็คือ calamari นะคะ Salt and Pepper Calamari ก็คือปลาหมึกผัดพริกเกลือ
นี่เราลองหมูนะคะ
อันนี้นะคะ ก็อีกหนึ่งของโปรด barbecue pork นะคะ ซึ่งมันก็คือคล้ายๆหมูแดง แต่ที่นี่เขาใช้เป็นหมูสามชั้นทุกคน
สั่งผิดแน่เลย
อื้อหือ อืม เหมือนฮ่องกงเลยอะ เป็ดคือดีมาก อีกจานหนึ่งไหมล่ะ อันนี้ก็คือทั้งชิ้นเลยนะ
อร่อยจริง
สุดๆ
ๆอร่อยจริงๆเป็ดให้
นี่นะคะ ไก่ทอดเหลืองอร่าม
เป็ดคือแบบดีมาก
อืม อ่ะโอเค เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะก็คืออยู่บ้านแล้วหลังกินข้าวเสร็จก็คือซื้อของแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับบ้านมาจากเพราะง่วงมากก็คือตุบวินก็หลับแท็บก็หลับนะฮะแล้วคุณนุ่นก็หลับ อาการก็คือไม่มีความรู้สึกอะไรเลย ไม่เป็นไข้ไม่มีตัวร้อนไม่มีแบบปวดหัว แค่ง่วงบ้านปุ๊บนั่งเล่นมือถือแป๊บหนึ่งก็คือหลับเลยทุกคนหลับแบบตุบไม่รู้เรื่องตั้งแต่สี่โมงจนถึงสองทุ่มอ่ะแล้วก็คาดว่าคืนนี้ก็จะนอนอีกนะคะมีอาการปวดแขนนิดๆโอเคโดยสรุปแล้วอ่ะการเข้าไปฉีดอ่ะคือคุณนุ่นอ่ะจองให้ก่อนเนาะวอลกรีนสาขาไหนคือเราอ่ะเลือกเลือกสาขาที่ใกล้บ้านที่เราเช่าอยู่นะฮะเขาจะให้ฉีดอย่างนั้นเลยหรือบูธวัตสันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเทียบกับเมืองไทยเนาะเข้าไปกรอกข้อมูลนู่นนี่นู่นนั่นให้เขานิดนึงแล้วก็ฉีดได้เลยทุกคนเขาบอกว่าถ้าเราติดเดลต้านะฮะก็จะรู้สึกเหมือนแค่ป่วยธรรมดาไม่มีความรู้สึกอะไรเยอะไม่ได้เป็นหนักคือเหมือนแบบป่วยเป็นไข้หรืออาจจะแบบแค่ไอปกติแค่นั้นแต่เรายังสามารถเป็นพาหะเอาไปติดคนอื่นได้นะฮะอันนี้คือที่เขาบอกแท็บมานะจ๊ะคลิปนี้นะหวังว่าจะให้ความรู้เพื่อนๆเล็กๆน้อยๆว่าแบบการฉีดวัคซีนที่อเมริกาเป็นยังไงก็กราบขอบพระคุณที่เข้ามาดูช่องแท็บนะฮะคลิปต่อจากนี้จะเป็นทริปเที่ยวแบบอเมริกาแบบจุกๆเลยนะคะเพื่อนๆเพราะเราจะอยู่ที่นี่กันประมาณเดือนครึ่งเพื่อนๆที่สนใจคอนเทนต์แบบแปลกๆที่อเมริกายังไงก็อย่าลืมเม้นต์มาบอกแท็บหน่อยนะคะเราจะพยายามทำให้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายคุณนุ่น
สาขานี้